สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว และก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือโหรวิศวะพารวย ถ้าท่านใดนะครับชื่นชอบตัวเลขมงคล ก็ฝากติดตามในช่องทางโหรวิศวะพารวยด้วยนะครับ ส่วนช่องทาง ดวงมงคลชีวิตเช่นเคยครับ สอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว ช่องทางนี้เน้นเกี่ยวกับการเรียน การสอนท่านใดที่ชื่นชอบพื้นฐานโหราศาสตร์ หรือการออกคำพยากรณ์เกี่ยวกับลูกเต๋าพยากรณ์และไพ่ยิปซีก็ฝากทุกท่านไปเป็นสมาชิกนะครับ คุณ จะสนุกกับการสอนและสามารถที่จะนำไปใช้ ให้เข้ากับตัวเองได้แน่นอนครับ เช่นเคยครับ วันนี้เราก็มาพูดถึงนะครับ วิธีการเสริมเติมแต่งดวงชะตากันครับ วิธีการเสริมเติมแต่งดวงชะตา เป็นหลายศาสตร์ ที่เขาสามารถที่จะนำไป ประยุกต์ใช้หรือแก้ไขดวงชะตาได้ แต่ หลักๆแก่นแท้ของโหราศาสตร์ที่นิยมใช้นะครับ 1 ก็คือการสวมแหวน 2 คือ การเสริมเติมแต่งบริเวณหัวคอบ่าไหล่จรดปลายเท้าของดวงชะตาของเรา 3 คือการใช้ดวงครอบแปลนบ้าน หรือชัยภูมิฮวงจุ้ย 4 คือแซกี 5 คือ เขาเรียกว่า ฮวงซุย แต่หลักๆของโหราศาสตร์นะครับเขาจะใช้ประมาณ 4 กฎแรกก่อนนะครับ แต่ ในจุดแต่ละจุดบางอย่างใช้ได้บางอย่างใช้ไม่ได้ อยู่ที่ดวงดาวสถิตอยู่ภพนั้นช่องนั้นอีก step หนึ่งเรามาเรียนรู้กันครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเสริมเติมแต่งดวงชะตาด้วยการสวมแหวนนะครับ นี่คือพื้นฐานแต่ที่แน่ๆครับ สามารถที่จะ ทำให้คุณสำเร็จแคล้วคลาดปลอดภัยเจริญรุ่งเรืองได้ไม่แพ้ ในเรื่องราวอื่นๆนะครับ แต่เขาก็มีข้อจำกัดของเขาอยู่ เรามารับชมรับฟังในข้อต่างๆที่เราจะเห็นกันนะครับในการสวมแหวน นี่คือดวงครูอีกหนึ่งดวงนะครับ วิธีการสวมแหวนอย่างแรก เราต้องไปดูว่า ถ้าเรามองดวงแล้ว ดวงไหนช่องไหนที่เขาไม่นิยมไปแก้ไปเสริมไปเติมไปแต่ง เราจะได้คัด ดวงดาวนั้นออกจากสารระบบนะครับ เรียกว่าออกไปก่อน จะเหลือแต่สิ่งดีๆบางดวงอาจจะเหลือเยอะบางดวงอาจจะแทบไม่เหลือเลยเราค่อยไปประยุกต์ใช้กัน ดูแต่ละ step นะครับอย่างแรกดวงชะตานี้คือดวงครูนะครับ หนึ่ง เราก็มาดูกันว่า เราได้ จักรราศีหรือมณฑลจักรวาลนี้ขึ้นมาแล้วแล้วเราเอามาหาช่องโยกเทวดาดาวคู่ทเนียบดาวเพื่อสรุปดาวดีดาวเสีย เอาไว้ออกคำพยากรณ์แต่ตัวนี้เราจะเสริมเติมแต่งดวงชะตา เราต้องมาดูอีก step หนึ่งว่า ลัคนาเขาอยู่ตำแหน่งนี้ นะครับ ที่ราศีกัน ขออภัยราศีสิงห์นะครับ ช่องนี้เป็นเชิงบวก ช่องนี้เป็นเชิงเท่ากับ ช่องนี้เป็นบวกช่องนี้เป็นลบ ช่องนี้เป็น เท่ากับช่องนี้เป็นลบช่องนี้เป็นบวกช่องนี้เป็นลบช่องนี้เป็นเท่ากับช่องนี้เป็น เท่ากับช่องนี้เป็นบวกและช่องสุดท้ายเป็นลบดังนั้นวิธีง่ายครับเข้าไปผูกดวงในเว็บไซต์ดวงมงคลชีวิต ช่องสีเขียวเป็นบวก ช่องสีเหลือง เป็นเท่ากับช่องแดงเป็นลบนะครับ ดังนั้นอย่าเอาช่องลบ มาเสริมเติมแต่งดวงชะตาของเรายกเว้นจะเข้ากฎเกณฑ์ บางกฎเกณฑ์เช่น ช่องที่เข้ากฎเกณฑ์บ่อยที่สุดหรือประจำเลยคือช่องพันธุ กฎเกณฑ์คืออะไรอาจารย์ พันธุแปลว่าพยายาม นะครับช่องพันธุ เดี๋ยวนะครับเขียน พันธุ แปลว่า พ่อแปลว่าพยายาม แปลว่าแม่ก็ได้บางกฎบางกฎ แปลว่าอสังหาริมทรัพย์แปลว่าสิ่งที่เองขนขวายดังนั้น เขายังให้เป็นกึ่งลบกึ่งบวกนั่นเองแต่กฎเกณฑ์บางเกณฑ์ที่อนุญาตใช้คืออะไรบังเอิญว่าคนคนนั้นในช่องนี้ครับพันธุเนี่ยได้ จตุสได ก็คือสี่เหลี่ยมสี่ทิศ ได้อะไรเสี้ยวจันทร์ได้ขับพลนำพล ดอกพิกุลต่างๆอันนี้เป็นข้ออนุโลม นะครับคือได้กฎเกณฑ์นั่นเองแต่ลักษณะของดวงนี้ได้ไหมไม่ได้เขาไม่ได้กฎเกณฑ์ถึงช่องพันธุนั้น พยายามอย่าเพิ่งไปใช้เขานั่นเองนะครับ เราก็มาดูว่าที่เหลือล่ะห้ามใช้ตัวเลขดังกล่าวมีอะไรบ้าง จากนั้นก็มีเลข1เลข4เลข5ขออภัยนะครับเลข5และเลข9แต่รู้ในใจว่าบางครั้งมันมีกฎเกณฑ์อนุญาตนะครับเพราะลูกศิษย์ถามผมหลายครั้งข้อเดียวคือ ข้อนี้ครับพันธุนี่แหละคือจะทำให้คน เป๋ได้นะครับแต่ก็เอาพื้นฐานไปใช้ก่อนยิ่งเรียนรู้เยอะเราจะเข้าใจกฎเกณฑ์มากขึ้นดังนั้น นิ้วไหนก่อนและสีไหนห้ามใช้อันดับแรก ตามนี้ก่อนเลย อันนี้ยังกึ่งๆนะขอทวนบ่อยๆ ดังนั้น นิ้วอะไรอลี นิ้วอะไร นิ้วหัวมือข้างขวาอย่าไปใส่ใส่แล้วอะไรใส่แล้วจะติดคุกติดตารางหัวแตกนะครับเพื่อนหาเรื่องคนนู่นหาเรื่องหาเรื่องไปหมดนั่นแหละกับคุณข้องหมองใจ นิ้วอะไรอีกพระพุทธเลข4นะครับนิ้วนางข้างขวาใส่แล้วจะมีปัญหาเรื่องคำพูดหรือของหายมีปัญหาเรื่องสัญญาหรือขายของไม่เป็นขายของไม่ได้นั่นเองดังนั้นอย่าไปใส่นิ้วอะไรอีก นิ้ว ความหมายละพฤหัสเลข5นิ้วอะไรนิ้วก้อยข้างขวาแล้วก็นิ้วนางข้าง ซ้ายใส่แล้วอะไรใส่แล้วนะเราจะพยายามพยายามพยายามแต่ลืมว่าบางครั้งเป็นทั้งบวกและลบ เราต้องเรียนรู้โหราศาสตร์ในจุดนี้นิดๆหน่อยๆแต่ถ้าเกิดเลือกสิ่งที่ดีได้ ก็อย่าเพิ่งมาใช้แต่ถ้าเกิดไม่มีจริงต้องเหลือบมาดูช่องพันธุเสมอนะถ้าไม่มีจริงๆเรามาเริ่มกันครับ เรากฎข้อแรกดาวที่จะสวมแหวนได้ต้องอยู่ในช่องนี้ครับ นะครับข้างนอกไม่เกี่ยวนะข้างนอกเขาเรียกว่าภพหรือดาวเกษตรบดี ทุกคนมีอยู่แล้วอันนี้ครับแต่ข้างในเนี่ยทุกคนจะไม่เหมือนกัน โดยส่วนรวมโดยส่วนใหญ่นะครับดังนั้นดาวดวงเดียวถึงสวมแหวนได้ อาจารย์หนูมีดาวคารดวงเดียวสวมได้ไม่ได้ครับเพราะอะไรมีเทวดานั่นเองจากกฎข้อนี้ มีเทวดามาช่วยหรือมาทำลายนั่นเองดังนั้นสวมแหวนไม่ได้ นะครับ2ช่องนี้ ไม่ได้3ช่องนี้ไม่ได้4อันนี้ไม่ได้อยู่แล้วดังนั้นดาวที่เหลือสวมแหวนได้ครับผมที่มีดวงเดียวมีดวงเดียวมีตำแหน่งไหนบ้าง1ช่องเพื่อน2ช่องคนรักคู่ครองหุ้นส่วน3ช่องคุณพ่อคุณแม่หรือบางดวงเป็นคุณพ่อบางดวงเป็นคุณแม่แต่ที่แน่ช่องสุภะแปลว่าที่พึ่งหรือคนอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ ย้อนกลับไปว่าอาจารย์แล้วที่เหลือทำไมสวมไม่ได้ล่ะ ได้ครับแต่มันไม่ 100% เพราะว่าอะไรในช่องนี้ครับ มีดาวทั้งหมด5ดวงดังนั้น5ดวงเนาะ3 5 8 9 0สมมุตินะครับ เขาจะต้องได้ ของที่เสริมเหมือนกันหมดแต่บังเอิญว่าเสริมแล้วเนี่ย เขาไม่ได้เสริมช่องนี้ครับเขาจะมาเสริมจุดต่างๆที่เขาอยู่อันนี้มันเป็นความพิถีพิถันดังนั้นเนี่ยตัดปัญหาไปครับเราฝึกใหม่อย่าไปเสริมในช่องที่มีดาวหลายดวงแบบนี้ดังนั้น โหราศาสตร์จึงชอบพูดว่าเพศวัยอายุฐานะ ความสมัครสมานสามัคคีรวมไปถึงเราเป็นคนดีมากๆนะครับช่องแรกคืออะไร ช่องเพื่อนสามารถเสริมได้ นิ้วไหนช่องเพื่อนช่องญาตินิ้วกลางข้างซ้าย นิ้ว ดาวเสาร์นิ้วอะไรนิ้วชี้ข้างซ้ายเสริมอะไรเสริมคู่ครองเสริมหุ้นส่วนเสริมคนใกล้ชิดนะครับ นิ้ว ชี้ข้างขวาเสริมใครเสริมคุณพ่อเสริมความคิดเสริมความเจริญเสริมให้คนอุปถัมภ์ค้ำชูเราดังนั้นเราก็มาเริ่มกันครับ ข้อแรกดาวราหูอยู่นิ้วกลางข้างซ้ายต้องการเสริมไหม เราเป็นคนดีอ่ะสมมุติเราเป็นคนดีจริงๆไม่เกี่ยวแล้วครับเสริมก็ได้ไม่เสริมก็ได้ยกตัวอย่างเสมอเลยคืออะไร เรานี่นะ ขับรถเบนซ์ เพื่อน ขับ จากัว ขับพอร์ชอย่างเงี้ยครับขับอะไรที่มันแพงกว่าเราอ่ะ โอ้เขาดีกว่าเราตั้งเยอะตั้งแยะแล้วข้อแรกข้อสองเรานี่นะขับเบนซ์เพื่อนยังไม่มีรถขับอยากให้เพื่อนมีรถขับเราก็ไปเสริมเขาเพื่อนจะได้มีมาสด้าโตโยต้าแคมรี่ครับดังนั้นสิทธิ์ของเราก็คือเสริมให้เพื่อนดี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 ขึ้นนั่นแหละจะได้บางครั้งเรารวยแล้วเพื่อนยังไม่มีฐานะก็เพื่อนจะได้มีฐานะจะได้มาไม่มาเบียดเบียนเราหรือเพื่อนมันจะได้มีความสุขนั่นเองสิทธิ์ของเรานะครับ ดังนั้นเราต้องการเราเป็นคนดีอ่ะเราอยากให้ ช่องนี้คือช่องเพื่อนกับพี่น้องคานตามกันมาเขาจะได้สุขกายสบายใจนะครับดังนั้น เราไปดูกันครับว่า จากดาวราหู นะครับเราไปดูว่าในช่องที่เสริมดวงเราอะครับมี สีอะไรบ้างนะครับ ได้นิ้วใส่แล้ว ดาวราหู วนมาครับมีเลขอะไรเลข2มีเลขอะไรอีกมีเลข3นะครับที่อยู่กับราหูเลข8นะมีเลขอะไรอีกมีเลข7ดังนั้น1อาทิตย์สีแดง2จันทร์สีเหลืองดังนั้นสีเหลืองเสริมดวงชะตาที่นิ้วกลางข้างซ้ายนิ้วอะไรอีกอังคารสีชมพู นิ้วอะไรอีกดาวเสาร์สีม่วงดังนั้น3สีนี้เสริมให้เพื่อนเราเจริญเราก็ไปหาแหวนมาสวมใส่ที่นิ้วกลางข้างซ้ายเราก็มาเช็คอีกว่าอาจารย์ เราการสิ่งที่ดีอ่ะ เพราะว่าใส่แล้วมันดีแหละแต่อยาก ดีมากนะครับอยากได้ดีมาก <coughs> ขออภัยด้วยครับ นะครับอยากได้ดีมากเราก็มาดูใน จักราศีครับ จันทร์ดีไหมอันนี้จันทร์ดีนะครับอังคารดีไหมเอาดีเสาร์ดีไหมดีดังนั้นน่ะสามสีนี้มาสวมใส่เลยแต่เราต้องการอภิมหาดีล่ะอาจารย์มีดีกว่านั้นเหรอมีครับ แต่แต่ละคนอาจจะไม่มีบางคนมีนะครับ ดังนั้นนะครับ สามดาวนี้เรามาดูครับดาวจันทร์เลข2อยู่ช่องเท่ากับดังนั้นถือว่า ใช้ได้ไหมก็ถือว่าดีไม่ได้เสียนี่อังคารล่ะ เป็นอายุช่องลบตัดทิ้งไปเลยอังคารอันแรกนะครับต่อมาเสาร์ล่ะเสาร์ดีกว่า ดาวจันทร์อีกดังนั้นดาวอภิมหาดีของดาวราหูในดวงคุณนะดวงของคนแต่ละคนเหมือนกันไม่เหมือนกันดังนั้นอภิมหาดีคือดาวเสาร์ รองลงมาคือดาวจันทร์สิทธิ์ของคุณเลย หาแหวนมงคลมาสวมใส่นิ้วกลางข้างซ้ายสีม่วงอันดับหนึ่งสีสองคือสีเหลืองหรือไข่มุกหรือบุษราคัม นะครับสีม่วงเขาเรียกว่าอเมทิสนะ ดังนั้นต่อมา ดาวเสาร์เนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นพินทุบาทของดวงนี้มีแฟนแล้วเหมือนจะตบตีกันมีปัญหากันมีความขัดแย้งกันไม่ลงรอยกันจะแก้ไงดีอาจารย์โหราศาสตร์พินทุบาทน่ากลัวจังเลยง่ายมากครับดาวเสาร์สี นิ้วก่อนเนาะนิ้วชี้ข้างซ้ายเราก็มาดูครับว่าในช่องนี้ดาวเสาร์มีเลขอะไรบ้างมีเลข1ครับผมเขียนอาราบิกบ้างไทยบ้างอย่าถือสาผมนะเพราะสมองตัวแยกหลายส่วนเหลือเกินนะครับ ดาวเสาร์เลข7มีอะไรอีก มีอะไรมีเลข8ครับผมดาวเสาร์เลข7มีอะไรอีกมีเลข4ครับผมนั้นดาวเสาร์ ที่นิ้วชี้ข้างซ้ายที่เขาต้องการคือเลข1เลข8เลข4แล้วเราก็มาเหลือบดูครับว่าในจักรราศี นะครับ เลขดังกล่าวอะไรดีที่สุดและอะไรที่ไม่ควรจะไปยุ่งเกี่ยวกับเขาดังนั้นเราก็ได้ตามนี้เลยครับ เลข14เป็นอะไรเป็นอริห้ามใช้ครับผมอย่าไปยุ่งกับเขา อันเนี้ยยุ่งไม่ได้เลยนะครับยกเว้นว่าคุณรู้โหราศาสตร์มันจะมีแต่หรือนิดหน่อยอันนี้นิดหน่อยนะครับแต่เลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อนเพราะอะไรก็ราหูดีเห็นไหมครับอย่างน้อยเทวดาไม่ทำให้เราอดตายเลยครับอย่างน้อยต้องมีดาวแก้หนึ่งดวงแหละนะครับดังนั้นดาวราหูอภิมหาดีละปลอดภัยยังปลอดภัยแล้วเราก็มาเหลือบดูเราได้ดีแล้วอยากได้อภิมหาดีอีกเช่นเคยครับเรียกว่าซุปเปอร์ดีเราก็เอาดาวราหูมาดูดิเป็นอุตสาหะโอเคไม่เป็นไรเพราะอะไรครับ ลบในทักษะยังไม่เป็นไรครับเพราะอะไรดีในดวงนั่นเองดังนั้นใช้ดาวดีในดวงได้แล้วส่วนทักษะ มันจะเป็นอะไรช่างมันครับอย่างน้อยครับก็ถือว่าดี ไม่ต้องที่สุดก็ได้เช่นเรามีคะแนนสอบตอนนี้นะ 98% แล้วโอ้โหอีก 2% เองอ่ะมันจะเต็มร้อยช่างมันเถอะครับ อย่าไปคิดมากอย่างน้อยมันก็เกิน80ก็ถือว่าผ่านแล้วได้เกรด A แล้วไม่ต้องอภิมหา AA อะไรหรอกครับทำจุดนี้ให้มันดีเสียก่อนและที่สำคัญคืออะไร เพื่อนน่ะ ปลอดภัยหายห่วงแล้วก็ดีใจนั่นเองนะครับต่อมาดาวสุดท้ายครับดาวจันทร์เสริมก็ได้ไม่เสริมก็ได้เพราะอะไร มีเพศวัยอายุเข้ามาเกี่ยวข้องครับเช่นสมมติว่าตอนนี้เนาะ ผมอายุ ผมอายุ50คุณพ่อผมอายุ80แล้ว นะครับคุณพ่อ หรือที่พึ่งโอ้อยากให้คุณพ่อประสบความสำเร็จโอ้ยไม่ต้องแล้วครับให้เขาสุขภาพแข็งแรงก็พอนะครับไม่ต้องสำเร็จอะไรเยอะแยะมากมายหรอกครับอยากมีที่พึ่งไหมก็อยากมีครับดังนั้นเสริมจะดีมากนั่นเองนะครับเสริมให้คุณพ่อสุขภาพแข็งแรงเสริมให้ความคิดเราอ่ะ ไปเป็นในทิศทางที่ดีหรือเจริญขึ้นคิดดีทำดีนั่นแหละครับ มีคนอุปถัมภ์นะจะเลิศมากเพราะอะไรเวลาเราไปไหนไปไหนอ่ะเราจะได้ไม่ตกระกำลำบากยกตัวอย่างผมไปอเมริกาเนี่ยผมก็ได้เจอพี่นิดพี่หน่อยพี่ต่างๆโอ้โหดูแลผมเป็นอย่างดีผมยังมีความสุขอยู่กับความคิดดีๆแบบนี้เพราะอะไรที่เขาเอ็นดูผมมากดังนั้นนี่เราจะได้มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูนั่นเองดังนั้นเราก็มาดูว่านิ้ว ชี้ข้าง ขวา นะครับ เราเสริมอะไรดี นะครับบางครั้งพูดผิดบ้างถูกบ้างต้องขออภัยด้วยดูเนื้อความต่างๆดีสุดครับ นิ้วชี้ข้างซ้ายนิ้วชี้ข้างขวาเนาะ เราก็มาดูในวงล้อนี่ครับ เราก็เขียนดาวจันทร์เลข2เขียนเลขไหนก็ได้นะให้เราเข้าใจเราเรียนรู้เข้าใจตัวเอง หนึ่ง พระจันทร์ต้องการเลขอะไรเลข4นะครับ กับเลขอะไร เลข5นะครับกับเลขอะไร เลข8ดังนั้นดาวจันทร์เลข2ต้องการ สี พุธสีเขียว พฤหัสสีส้มสีโอรสสีอิฐสีไม้สีน้ำตาล ราหูสีไพลินหรือสีน้ำเงินลองเข้าไปดูใน เรื่องราวต่างๆในช่องทาง YouTube ผมหาวิธีสีกับดวงดาวให้คุณเรียบร้อยแล้วคุณว่าสำหรับที่ผู้ชื่นชอบสีเหลืองมีอะไรบ้างคุณก็เข้าไปดูครับเยอะแยะมากมายรวมไปถึงความฝันนั่นแหละคือสีมงคลแล้วเราก็มาดูว่า ดาวจันทร์นะเราได้ดาวจันทร์แล้วได้สีแล้ว นะครับ ได้เลขแล้วเราก็มาดูว่าในนี้นะครับ ใน จักรราศีหรือในมณฑลจักรวาล ห้ามอะไรบ้างหนึ่งพระพุธเลข4ใช้ไม่ได้แล้วครับตัดทิ้งไปเลย พฤหัสได้ไหมพฤหัสอยู่ช่องอะไรพันธุเอาหน้ามันยังไม่สุดเนี่ยกึ่งกึ่งไว้ก่อนกึ่งกึ่งไว้หน่อยแต่ราหูดีเนี่ยดังนั้นราหูดีดังนั้นเลือกราหูเสียก่อนนะครับคือดีแล้วเราก็ว่าต้องการสิ่งที่ดีที่สุดล่ะ นะครับอาจารย์ผมอยากได้สิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยอภิมหาดีเลยเข้าไปดูในทักษะบังเอิญว่าราหูนะครับ เป็นลบในทักษะแต่โหราศาสตร์ว่าดีในดวงอภิมหาดีในทักษะเช่นเคย ในดวงเนี่ย 90 99% แล้ว 98% แล้วในทักษะจะเติมมาอีก 2% แล้วกันนะครับดังนั้นค่อยไปเลือกในทักษะแต่ถ้าเกิดในทักษะไม่ดีไม่ต้องเสียอกเสียใจครับเพราะอะไรในดวงดีอยู่แล้วแต่บางครั้งนะครับในดวงก็ไม่ดี ในดวงก็ไม่ดีฟังช้านะครับ แต่ในทักษะเนี่ยดี ค่อยไปเอาในทักษะครับเรียกว่า ฟางเส้นสุดท้ายแล้วเนี่ย เราจะจมน้ำแล้วคว้าสิ่งนั้นไว้อย่างน้อยเราปลอดภัยนั่นเองนะครับนี่คือในกฎเกณฑ์ต่างๆลองฝึกปรือกันนะครับลองฝึกปรือเพลินๆนะครับ อย่างที่ผมอยากจะบอกว่ามีคนถามผมเยอะแยะมากมายอาจารย์มาสอนทำไม อาจารย์ผมนะครับอาจารย์ปอเลี่ยมเพชรหรือตระกูลเลี่ยมเพชรนะครับถ้ามีโอกาสก็ไปศึกษาหาความรู้เขาเพราะเขาเป็นต้นตอ ของโหราศาสตร์ที่เรียกว่าหนึ่งสายนะครับที่เรียกว่าเรียกใช้ สิ่งที่ดีที่สุดในดวงนะครับจากกฎเกณฑ์ดีๆต่างๆนะครับแต่อาจารย์ผมจะบอกว่าลูกเอ้ย เองไปทำธุรกิจไม่ได้หรอกเองเป็นครูสอนฝึกเป็นผู้ให้ผมก็เริ่มฝึกเป็นผู้ให้นะครับสองอาจารย์ผมจะบอกเสมอว่าสังคมแบ่งปันลูกเมื่อยามเราลำบากสังคมแบ่งปันเนี่ยจะทำให้เรารอดปลอดภัยดังนั้นผมก็ดำเนินตามของครูบาอาจารย์ผมเลยคือหนึ่ง ฝึกเป็นผู้ให้ผมก็ให้ความรู้คุณ นั่นแหละครับคุณจะได้ไปต่อยอดไป หากินหรือประคองชีพในกรณีที่คนไหนที่ตกระกำลำบากแต่ถ้าเกิดเรามีกินมีใช้แล้วศึกษาหาความรู้ครับจะได้ลูกเอ้ยใส่แหวนนี้แม่อยากแข็งแรงใส่แหวนนี้สามีภรรยาจะได้ แก้เสริมเติมแต่งดวงตา ด้วยตัวคุณเองและคุณจะพิถีพิถันมากนะครับแล้วก็เหนืออื่นใดครับ เช่นเคย สังคมแบ่งปันสำคัญสุดชั่วโมงนี้ครับคุณจะได้มีความสุขในบั้นปลายชีวิตคนเราไม่ยั่งยืนหรอกครับ จดจำสิ่งนี้ไว้ครับแล้วเขาก็จะจดจำสิ่งดีๆของเราวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากครับที่มารับชมรับฟังทั้งสองช่องทางผมวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ